บรรยากาศยังหนาแน่นเหมือนเดิมครับอากาศดีๆครับมาถึงคู่นี้ครับเป็นคู่สุดท้ายของมวยสากล วันนี้เป็นนักชกดาวรุ่งสายเลือดใหม่ไต่บัลลังก์โลกนะครับเอกชัยยานามกุฎหมอวิวัฒน์ครับคุณนนท์เจอกับศักดิ์สิทธิ์ศิษย์วารุณีครับ
ครับ เป็น เอกชัยนี่เป็นน้องชายแท้ๆของ เพชรบางบอนนะครับแล้วก็หัวไซน้อยครับวันนี้คุณพ่อหัวแท็กซี่คุณแม่เจโอแล้วก็ลุงครับหมอวิวัฒน์มาเชียร์เต็มที่เลยครับโอ้โหแต่ยกแรกยกแรกครับลุยก่อนเลยลุยก่อนเลยครับ
อ้าว
ไม่ให้ตั้งตัวไม่ให้ตั้งตัวไม่ให้ตั้งตัว
อ้าว มันเลยครับมันเลย ต้องหนีเลยนะครับ เจ้านิวครับเจ้านิว
อ้าว
โอ้โห มายังไงครับ
โอ้โหอย่างนี้ต้องรับอัดฉีดครับ ยานามกุลหมอวิวัฒน์ครับอัดฉีดหนักเลยครับตอนนี้ครับ
ใช่ครับอาชีพแน่นอนครับหมอวิวัฒน์เป็นลุงของนักชกฝ่ายแดงครับ
ห้าพันบาทครับหมอ
โอ้โ
ซ้ายโดนขวา
วิวัฒน์
ห
ซ้ายเจอขวาแม่ เดินหน้าครับ ศักดิ์สิทธิ์ ยับซ้ายรบกวนครับ
โอ้โห
เอกชัย
สาสิทธิ์เออศักดิ์สิทธิ์นี่มาแผนบุกตะลุยเลยนะคุณนนท์นะ
พอรู้ว่าเอกชัยนั้นเหลือเวทีนานโอ้โดนโดนเอกชัยบ้างครับ เอกชัยสวนเลยครับหรือว่าน้องนิวครับนิวเคลียร์เก่า
เจ้านิวเคลียร์ฮะ
นิวเคลียร์โฮแท็กซี่นิวเคลียร์โฮแท็กซี่ครับ อ้าวตั้งหลักได้แล้วแม่เริ่มตั้งหลักได้แล้วครับยับรบกวนต่อยขวาโอ้โห ในห้างเสือสิบเอ็ดตัวบอกว่าเหมือนเดิมครับสองแสนเร็ว
สองแสนเรียวมาอีกแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมในห้างเสือ
คุณหมอวิวัฒน์ ห้าพัน บาท ขอบคุณกาแฟโบราณตามมังกรบินด้วยนะครับ
โอ้โห
โสมพลัสโอ้โหเนี่ยเอา
คู่นี้ใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยใครอยู่ใครไปเนี่ยอ้าวโดนบ้างแล้วครับศักดิ์สิทธิ์ โอ้โหคู่นี้บีบหัวใจครับระทึกมากครับ แฟนๆนี่นั่งไม่ติดเลย
ไป ไปโกรธแค้นกันมาจากไหนครับโอ้โห
โว้ย
ผมว่ามาด้วยกันด้วยนะคู่นี้
อ้าว
ทำไมมาโกรธกันเนี่ย
อ้าวโดนเอกชัยแล้วครับเอกชัย ห้าพัน บาทครับยาน้ำมกุฎหมอวิวัฒน์ครับ น็อกได้รับไปเลยครับ ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทสองแสนเรียว คาดับมุ้ยครับ อ้าวอ้าวเสียงเชียร์ไปครับโอ้โห แหมเพิ่มความมันในคู่นี้เลยครับไม่น่าเชื่อ และดูครับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์นี่เดินจังก้าเลยโอ้โห
โอ้โหใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ยใครจะอยู่ใครจะไปเนี่ย ไม่การันตีครับว่าจะครบยกหรือเปล่าต่อยแบบนี้ต่อยแบบนี้มีโอกาสไม่ครบยกสูงมากเลย ต่อยขวาลำตัว เอกชัยยับซ้ายศักดิ์สิทธิ์เดินลุย ยับขวายับซ้ายด้วยศักดิ์สิทธิ์ต่อยขวาแลกกันครับ โอ้โหเบียดมาก เฟื่องทองสระบุรีด้วยนะแสนแสนเลียวแสนเลียวเฟื่องทองสระบุรี
โอ้โห โดนลำตัวเข้าไปเยอะครับเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ยังเดินอยู่ครับแม่เด็กน้อยคนนี้ครับวัยละอ่อนเลยนะครับ ไปละอ่อนเลยปลายยกแล้วครับเอาศักดิ์สิทธิ์ลุยศักดิ์สิทธิ์ลุย
โอ้โห
โอ้เอาเอกชัยบวก โอ้โหแม่เมาครับหมดยกครับคนดูนี่ ดูจังหวะภาพช้าครับเอกชัยโดนครับหน้าสะบัดไปเลยครับ แม่ศักดิ์สิทธิ์ลุยหน้าดูครับเด็กน้อยคนนี้เอกชัยตั้งหลักได้ครับ เอาลุ้นกันต่อครับน็อกไม่น็อกครับยานามกุลหมอวิวัฒน์ครับ ห้าพัน บาทครับเสือสิบเอ็ดตัว สองแสนเรียวคูณสาชัย
อ้าวมาอีกแล้วโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มาอีกแล้วย่างสามขุมมาเดินย่างเข้ามา โอ้เอกชัยดักครับอ้าวมาอีกชุดมาเป็นชุด นี่ขนาดเดินกลับเข้ามุมไม่ถูกนะครับเมื่อยกที่แล้วเนี่ยแต่พอเปิดฉากยกสองมานี่เดินเดิน
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วได้น้ำได้ท่ามา เด็กหนุ่มไฟแรง พักแป๊บเดียวก็หายแล้วครับ แล้วก็มารวมหมัดแลกกันอีก แม่ศักดิ์สิทธิ์นี่ถือว่าเป็น เด็กกว่านะครับเพราะว่านิวเคลียร์นั้นอายุยี่สิบแล้ว
ดูสิว่าเอกชัยแก้เกมเป็นไงครับเพชรเพชรบางบอนพี่ชายครับขึ้นไปแก้เกมให้เลยนะครับ บอกว่าตอนนี้เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว
เราจะหมดกว่าหรือเปล่าอาจารย์ <laughs> ว่าเราจะหมดกว่า
อ้าวดักดักมา ต้องถอยออกมาก่อนนะครับถอยมาผ่อนอีกนิดนึงเอกชัย มาอีกแล้วศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์โอ้โห กดมาแต่ไกลเลยครับเงื้อมาแต่ไกล อ้าวดักโอ้โห ถอยก่อนเอกชัยใช้ดักจังหวะสองแล้ว ดักแม่นหรือเปล่า ดูครับโอ้โหโดนโดนโอ้ยเอาเอาหันแล้ว
โอ้หันหลังเลยหันหลังเลยหันหลังเลย
เอา
โดนเอกชัยบ้างแล้วครับ
เอาแล้ว ว่าทำท่าบ่อยเหี่ยวห่อฮะ
<laughs> นาทีทองนายทองของเจ้านิวเจ้านิวแลกกันเลยครับ ศักดิ์สิทธิ์ พยายามโต้พยายามโต้กันให้ได้กันให้ได้ศักดิ์สิทธิ์ติดที่มุม โอ้โหนาทีนี้เป็นของเอกชัยครับรัวหมัดหนึ่งสองแม่วันนี้กำลังใจดีมากครับคุณพ่อคุณแม่คุณลุง
<laughs>
พี่ทั้งสองมาเชียร์ที่มุมครับ
มากันครบครับครอบครัวจารุนะครับ
จารุเพียรเลิศ
จารุเพลเลอร์
ศักดิ์สิทธิ์ฟื้นขึ้นบ้างฟื้นขึ้นบ้างแต่โดนครับโดนอีกชุดหนึ่ง อยู่ที่หัวใจครับคุณสาชัย
ผ่อน เจ้านิวต้องผ่อนนิดนึงอ้าวอันนี้การของศักดิ์สิทธิ์มาอีกแล้ว มีหลายก๊อกครับศักดิ์สิทธิ์อ้าว ตัวล้ม <laughs> โอ้โห แม่ แต่แกหัวจิตหัวใจแกสู้จริงนะ
ใจสู้ใจสู้
เดินเดิน เดินตลอด
ใช้ได้ครับ บวกหมัดซ้าย เอ้าศักดิ์สิทธิ์เดินสาวซ้ายขวาต่อยเอกชัยบวก หมดยกหมดยก ดูจังหวะภาพช้าครับ เอกชัยก็โดนศักดิ์สิทธิ์ก็โดนครับว่าเจ้าเด็กคนนี้ครับนับถือหัวใจนะคุณสาชัย
ครับ โอ้โห
เนี่ยเนี่ยหันหลังหนีแล้วนะแม่ยังแกยังกลับมาสู้อีกครับขอบคุณ
ขนาดหันหลังไปแล้วนะ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับขอบคุณโรงแรมลัคกี้โฮเทลปอยเป็ดครับ
ก็ข่าวฝากครับปีใหม่ครับเชิญกราบไหว้เจ้าพ่อเสือใหญ่ที่สุดในโลกครับแก้ปีชงที่มูลที่ธนาคารเพิ่มบุญนะครับถนนกาญจนาภิเษกเยื้องแมคโครบางบอนเรียบร้อยไปเลยครับต้นยกสาม
อ้าว ลงไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วฮะ
ลุกไหมลุกไหม
โอ้โห
ไหวไหมไหวไหมอ่ะลุกลุกลุกอ้าว
ถ้าจะไม่
อ้าว
อ้าว
ไหวครับเซเซ
โอ้ย
โซเด็กโซเด็ก
สุดลงไป
ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวไม่ไหวกรรมการยุติเลยนะฮะ
จบข่าวช่องเจ็ดไปเลยยกนี้โอ้โห
เออเดี๋ยวต้องรับรางวัลอัดฉีดกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ท่านผู้ชมครับเอกชัยนะครับศิษย์เฮียฮั้วเป็นผู้ชนะยกสามนะครับโอ้โหต่อยหงายท้องเลยทีเดียวชูมือก่อนครับชูมือก่อนเลยทีเดียว